สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับวไล รักษ์พรรณไม้ เช่นเคยนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมลูกไม้ที่สวนของเราค่ะ จะมาเลือกดูว่าเอาต้นไหนไปผ่าต่อดีคะ คือเราได้ทยอยผ่าน้องๆเข้าไปทีละต้นละต้นแล้วค่ะ คิวต่อไปจะเอาต้นไหนดี จะพาเพื่อนๆมาสังเกตดูนะคะว่า บอนสีที่เราจะทำการผ่าหัวน้องน่ะ ควรเป็นลักษณะอย่างไรที่สมควรจะเอาไปผ่าได้นะคะ แล้วเปอร์เซ็นต์การงอกจะดีค่ะ ถ้าทำตามนี้แล้วอัตราการงอกเปอร์เซ็นต์สูงมากค่ะ หนึ่งนะคะ ต้นต้องอายุอย่างน้อย หก เดือนขึ้นไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ในสวนของเราก็ หก เดือนอัพหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงมาตั้งแต่เราเลี้ยงมาตู้นี้นะคะ อายุที่มาอยู่กับเราก็หกเดือนแล้วค่ะ แล้วก่อนที่จะมาอยู่กับเราก็เจ้าของเขาก็น่าจะได้สองเดือนได้แหละค่ะ ก่อนที่จะมาอยู่กับเรา เพราะว่าต้นก็มีขึ้นกันสามใบสี่ใบกันมาบ้างแล้วนะคะ เนี่ยก็เป็นเวลาประมาณหกเดือนที่อยู่กับเรามา แล้วหนึ่งคืออายุหกเดือนขึ้นไป ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจบางทียังเลี้ยงไม่ถึงหกเดือน แต่ถ้าว่าอยู่อยู่ที่อื่นมาก่อนจะมาอยู่กับเราก็อาจจะอยู่กว่านั้นก็ได้ แต่ว่าข้อสังเกตต่อไปคือ เขาจะทิ้งใบนะคะ ถ้าเขามีหัวใหญ่ ลักษณะการที่เขาจะเก็บสะสมอาหารไว้ที่หัวคือใบเขาจะเริ่มทิ้งไปนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ เนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตดูใบเขาขอบใบจะเริ่มไหม้ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นโรคนะคะ คือใบเขาแก่แล้ว เขาจะทิ้งใบแล้วค่ะ แล้วเขาจะไปสะสมอาหารไว้ที่หัว ถ้าเราไปทำการผ่าช่วงนี้ เปอร์เซ็นต์การเกิดจะดีมากค่ะ เพราะว่าหัวเขาอายุได้แล้ว หัวแก่มากแล้ว และที่เราได้ทำการผ่าก่อนหน้านี้ไปประมาณสามต้นแล้วหัวเขาใหญ่นะคะ หัวใหญ่มากอย่างต้นนี้ ลูกไม้ต้นนี้นะคะ เราเห็นเขาทิ้งใบ ใบขอบใบเขาเริ่มไหม้ แล้วก็ใบเริ่มทิ้งไปทีละใบจนเหลือสองใบสุดท้าย เราเลยทำการรื้อดู ปรากฏว่าหัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วเราก็ได้ทำการผ่าหัวเขาแล้วกำลังเพาะนะคะ เนี่ยหนึ่งต้นนี้ แล้วต้นต่อไปเราเราว่าเราจะผ่าต้นนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็คือลูกไม้เหมือนกันนะคะ ลูกไม้ที่ยังไม่มีชื่อนะคะเราเลี้ยงมาจนโตอยู่กับเราได้หกเดือนแล้ว เหลือใบเดียวเองค่ะต้นนี้ น่ากลัวหัวจะใหญ่เหมือนกัน เพราะว่าเขาทิ้งใบไปหมดแล้ว นอกจากจะดูที่ว่าเขาทิ้งใบ ใบเขาเริ่มไม่สวยแล้ว แล้วก็ทิ้งใบลงไป นั่นหมายความว่าเขาพร้อมจะให้เราไปทำไปผ่าทำจำนวนแล้ว แล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะ สมมุติว่าเรายังเสียดายไม่อยากจะผ่าเขานะคะ ถ้าไม่ผ่าเราปล่อยเขาไว้ เขาอาจจะทิ้งใบไปจนหมดเลยค่ะ ต้นแม่เขา แล้วเขาก็จะขึ้นมาใหม่แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือต้นลูกเขานะคะ เนี่ย ใบสวยมาก สีสวยมาก ต้นแม่เขาอ่ะ ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้ลูกเขาที่เกิดมาใหม่ มีสองต้นค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เขางอกมาใหม่ ต้นแม่เขาทิ้งใบไปหมดเลยนะคะ ถ้าเราไม่ผ่าคือเขาก็จะเกิดต้นเล็กขึ้นมาค่ะ คือต้นลูกของเขา นี่เราก็สามารถเอาไปแยกได้เลยนะคะ พร้อมกับแยกลูกแล้ว ยังสามารถเอาหัว หัวแม่ของเขาไปทำจำนวนต่อได้เลยค่ะ อันนี้เป็นอันดับต่อไปนะคะ ที่เราจะจัดการแยก แยกลูกพร้อมกับผ่าหัว ที่มีที่เราเห็นที่เราพร้อมจะแยกลูกมีอยู่ประมาณสามต้นค่ะ นี่ต้นหนึ่งนะคะ ป้ายป้ายอย่างนี้เลยสวยมาก อันนี้ลูกเขานะคะ ต้นแม่ใบใหญ่มาก แล้วก็อีกต้นหนึ่งคือต้นนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็มองดูแล้วน่าจะประมาณสามต้นนะคะ ลูกเขา อันนี้ก็ใบแม่สวยมากเหมือนกัน อันนี้แม่เขาทิ้งใบหมดแล้วค่ะ นี่ต้นต่อไปที่เราจะทำการแยกลูกเขานะคะ แล้วมีอีกหนึ่งต้นค่ะ ต้นนี้นี่ก็ลูกไม้เหมือนกันนะคะ ยังไม่หาชื่อไม่เจอ นี่ก็มีลูกแล้ว เหมือนกัน อันนี้เราก็จะไปแยกลูกแล้วเอาแม่จัดการกับแม่ผ่าหัวเลยค่ะ เราจะทยอยทำวันละต้นสองต้นค่ะ นี่มาให้เพื่อนๆชมวิธีดูบอนสีแบบไหนที่พร้อมจะนำไปขยายพันธุ์โดยการผ่าได้พร้อมกับถ้ามีลูกน้อยก็แยกลูกได้เลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เราจะไปทำการผ่าแยกลูกแล้วก็ผ่าหัวแม่เขาต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะไปจัดการแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไปหวังว่าเพื่อนๆจะเป็นกำลังใจให้วไลรักษ์พรรณไม้ได้นำสิ่งสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ